บารดีท่านผู้ชมวันนี้บ่าวเตียงคำหน้ากายิะพาท่านผู้ช้มไปเลาะเบื้องวิถีชีวิตการดำให้ดำนาของพี่น้องชาวเมืองยมราชพี่น้องเลยสำหรับบรรยากาศสิป็นใดนั้น<อ>ก็ฝากท่านผู้สมติดตามผับส้มไปพร้อมๆกับบ่าวเตียงคำได้เลยบา่าวติคพาท่านผู้สม้มเลาะเบื้องวิถีชีวิต สาวไห้สาวนาอยู่เมืองอยมราชเนาะพี่น้องสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งฮอดละดูยามให้หนาแล้วนเนาะเพิ่นกำลังลกกาดำหน้านพี่น้องเลยฝนตกสองสามมือหนิว้าหูสึกว่าบรรยากาศดีขนาดเนาะธรรมชาติเขียวงามพี่น้องเลยประชาชนก็พากันลงมาลกกาดำหน้าเนาะสิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิง่งท่านผู้ชม ย่างผ่านคลองน้ำสุพรพทานมาเนี่ยเนาะโอ้เสียงกบเสียงเครียดก็เริ่มจะมีอะไรพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเบิ้งเพื่อนกำลังเฮ็ดนาเน,นี่ยเนาะโอ้คักอีกเลยพาท่านผู้ชมเลาะเบิง้งการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนอยู่ในของเขตโซนบท เมืองยมรมาชเกินกระมวลพลอยพอมให้ยามนาแล้วนี่เพื่อนลูกกาเนี่ย เนาะเพื่อนลุกกา,า,าป้าเต้กางามขนาดเนาะงาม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 คือเจ้าของเตี้ยนิอ๋อปิดตายังไปลกนะเพื่อนท่านนี่เศรษฐายแต่แต่งตัวมาล่อพจนแต่งตัวมาล่อพจน์ Né phân loca, vinh ông hạc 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 nó hạc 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 lúc ca hạc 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 hay hạc na hạc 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 hạ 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 na hạ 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 say hạ hạ này <laughs> <laughs> อย่าเอาขี้ตบดิดมาใส่กับพ่อเลยนี่เนาะวิธีการลกกาของสาวนาเมืองยมราชพี่น้องเลยเอ้าตะกาเนี่ยกับทั้งลกทั้งดำเลยดินมันอ่อนเนาะอันนี้เป็นทีมลกกาพี่น้องทีมลกกาตัวนี้นี่เนาะ เด็ดมาใส่ตะกรงเลยนี่นี่เนาะอันนี้ทีมงานนกก้านี่โอ้อยากลุยลงไปนําเพิ่นเด้เดี๋ยวจะลุยลงไปให้ส้มใกล้ๆเลยเนาะท่านผู้ชมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเพิ่นนกกาเนาะวันนี้เนาะลุยเลยท่านผู้ชมเว้ยลงตากาเลยนี่เนาะเบิ่งวิธีการลกนี่เอาลกให้เบิ่งแน่ โอ้เนี่ยเพื่อนงามางามขนาดพี่น้องเองแล้วเบิ่งเพิ่นพ่อแล้วเพิ่นเตะให้เบิ่งเด้ออย่าเตะมาทางกองมาเด้อนี่พี่น้องขากันเลยอ๋อนี่เนาะวิถีชีวิตแบบสาวนาสาวนาแล้วเขาสนบบทลาวเขา พอดรดูกาลแล้วกัลูกกาดำหน้าพี่น้องเลยเห็นให้เฮกนาเลยนี่เช้านี้ให้พักลู้นพยายามกับข้าวเนี่ยลูกโอ้เป็นอาชีพที่เลี้ยงทุกคนเนาะท่านบ่มีชาวนานี่กะบ่มีข้าวกินแล้วก็ซีอิ๊วบุได้คนเท่ากันได้เนี้ยนาปีโตนาเชงรู้เลยอาชีพชาวนาอะไรเออ xin việc sau hay sau na đâu rồi เจ้จักมือและดับหน้านี่อ่าก็เริ่มมาเนี่ยเพราะว่าถ่ายคลาดไว้แล้วเอาคนมาดับบานเดียวนะเออเออเป็นการให้หน้าแบบโบนไม่สมอฮัลเอลเอ้าเบิ้งโอ้อ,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 อะไรเจ้าของหน้าบ่เจ้าของหน้าอยู่พุ่นเนาะคุณอยู่เถียงคุณคุนเนาะเจ้าดับมั้งเจ้าดับเจ้หมักวอ๋อแฟนผู้ชม การดำนาของเพคนเนาะในเนาะฮะเนาะท่านผู้ชมตาเราเบิ่งวิธีชีวิตการดำให้ดำหน้านี่โอ้ยนี่เนาะเอ้อหยียบน้ำพี่น้องโอ้ น้ำน้ำน้ำว่าสิลงลุยใไฮน่านะเพื่อนจากหน่อยหนึ่งนี่โอ้หนุ่มส่งมาอ๋อจังมือระดับหน้านี่สัมผัสแน่ลงหากระดำวัอน,นี้โอ้หากระดำวัอน,นี้ <c oughs> จ้างมาบ่คนนี่ไหลทะลุอไอ้น้องเดี๋ยวแน่จ้างมาจ้างมาพี่น้องมือเท่าไหร่นี่มื้อห้โอ้ยลงน้ำหน่อยหนึ่งก็ได้บ่ซาวพันนี่ <c oughs> น <c oughs> เอานะพี่น้องสิพาเบิง่งวิถีชีวิต แบบซุ้มซนเนาะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมลงลุยอ,อยู่ตามท่งหน้าเลยเนี่านาตามให้หน้าเลยเนี่ไปย่าทานผู้ชมลุยเลยลุยเลยเนาะท่านผู้ชมสิพาท่านผู้ชมลุยตามให้หน้าเลยนี่ไปเลาะเบิ่งเพิ่นดำบให้ดำหน้าเด้ออ้อยเหยียบตามว่างเข้าแล้วเด้นอนี่เด้อเหยียบตามว่างมาแล้วนี่เนาะ วิธีชีวิตชาวไห่หนะโอ้พาผนลุยเลยท่านผู้ชมลุยไปกับบ่าวเตียงค้ำเลยนี่โอ๋ออ๋อแล้วท่านผู้ชมนี่โอ้ดำให้เบิ่งามๆเลยด้ดดยเออ,อ,อ,อ <c oughs> เอาหนิวิธีการดำนาพี่น้องมูอนี้พาท่านผู้ชมมา เบิง้งเออพี่น้องสาวเมืองยมราชด,ดำหน้านี่บ้านยังเกาะบ,บ้านนี่ฮะตัวนี้บ้านโดนเปืออ่อยโอแต่ให้งานนี่มาแต่บ,บ้านอื่นออเนาะโอมือหาสิบัตรข้ามลงมาอนี้กไ็ได้เด้นี่สาวพันได้นี่เป <laughs> ินให้สาวพ,านพันถอดได้นี่ได้ออการดำให้ดำหน้าพาท่านผู้ชมลุยมาเลยนี่พี่น้องลุยเลยนี่โอ้ผู้สาวดำหน้านี่โอ้ สีพาบิ่งคูณสาวดับน้านี่เด้อสาวเมืองอยมราลนนี่โอ้บรรยากาศดีที่น้องเลยถ้าผู้ใดได,ได้ติดตามและบิ่งคลิปของบ่าวเตียงคำทางโองยูทูบเนาะฝากนึ่เด้อกดติดตามให้บ่าวเตียงคำน้ำอ่า ท่านผู้ชมลุยให้หน้าเลยนี่เบิื้องค้นดำนี่ <c oughs> มันหลายคนอันนี้กับ,บม่วนแล้วเอ้ยกับม่วนแล้วน่อนี่นะมันหลายคนน่ะบัเมื่อยแต่เอาลงมายากนี่ก็ยังบ่วเมื่อย <c oughs> กระเซนินสีดำวะ่ะออ <c oughs> วิธีการดำนาเออโอ้มือทำอิดฝนตกแห้งๆแล้วเพื่อนก็นเอาร้อนเนาะเอาตอนน้ำอันนี้นเนาะโอ้นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศการดำนาของพี่น้องเมืองยมราชได้โอ้ธรรมชาติเกยงามพี่น้องเลยนาเพื่อนนี่ธรรมชาติก็งาม ูสาวได้นน่ทนผู้ช้มนี่เบิงแม่เป <laughs> ็นยังอายเนาะโอ้ตัวปีงกับบทจับข้าพเจ้าเน, <laughs> นี่ยไว้นวิถีชีวิตอันแสนเรียบง่ายอยู่กันแบบอบอุ่นพี่น้องเลยชีวิตเศร้าให้เศร้าหน้าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เพื่อสิได้เข้ามาเม็ดหนึ่งบบธรรม,มดาเนาะพี่น้องใส่เวลากะลาาเดือนจกักไถจักตกกะเฮ็ดหัวนี่แหละชีวิตสาวให้สาวนาโอ้แนนอนเลยโอ้มันนปงามแน่งามงามอย่าลืมเข้าไปค้นหาเบื้องเด้อ ยูซองยูทูบบ้าวเตียงค้ำหน้าไกา่พ <c oughs> ิมเข้าไปบึง้ง <c oughs> นี่เนาะท่านผูมม้ชมวิถีชีวิตของเพื่อนนี่ย <c oughs> พาเลาะลุยเลยพี่น้องเลยลุยตามให้หน้าเลยนี่ <c oughs> นี่เนาะเพื่อนวิธีการดำนี่ <c oughs> จับในไดนจับในไดบบนบกบกท่านผู้ชมให้คอยบึ้งนะ <c oughs> จับ <c oughs> ต้นกาในไดน เนี่ยเอาจับสาๆดูมันเบิ่งบทันนี่จับหัวมันได้ไหน <c oughs> เออโอ้คือเฮาเลยเลยมันหักแล้วคอกา <c oughs> ต้องใส่ความสำนึกสำนานได้นี่พี่น้อง <c oughs> โอ้เห็นบ่วิธีการดำเพิ่นพระพเนกลุกตั้งหากเนาะกากเนาะ เดิมหาวันข้าบวคือเดียวลกเลยเจักพันหนึ่งมือหนึ่งห้าหกหกสี่พันเฉลยหกสี่พันดำดำนี่ดำละสี่จุดห้าพันเนาะบ้านใดเกาะอันนั้นปาดำบอกปราเมฆอนโอ้เพื่อนเอารถไปฮับเอาบ่อรถไปฮับเออขักไปกินอยู่น้ำเพื่อนเหรอเข้าห้ามากินอาหารเพื่อนเออเอาเข้ามาแต่เฮือนเนาะเข้ามาแต่เฮือนอลไรกั เจ้าของนาเพิ่นสีเฮ็ดอาหารไว้ให้เน,ะน,นาะอืมอท่านผู้ชมมือหนึ่งสี่สิบห้าพันกีบค่าให้งานในการดำนาเนาะ